ปอป๊อต
ครับ
พัชรวาทวงสุวรรณครับ
อืม
ธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
พรหมเผ่า ไผ่ลิก
สันติพร้อมพัฒน์ตรีนุชเทียนทอง
เทียนทองนฤมลภิญโญสินวัฒน์
กาไว้เลยอนุทินชาญวีรกูลศักดิ์สยามชิดชอบทรงศักดิ์ทองศรีพิพัฒน์รัชกิจประการ ตอนนี้ชาดาโผล่เข้ามาแต่คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ครับ
อาจจะต้องถอยครับตอนนี้เขาบอกว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ในส่วนเพื่อไทยเหรอ
ในสูตรของเพื่อไทยเนี่ย
นี่ของเพื่อไทยนะที่เต็งๆนะเอาเต็งๆนะ
ชลน่านศรีแก้ว
รองนายกควบศึกษาธิการ
สมฐานานุรูป
เหรอ ได้ไหม
ได้ ภูมิธรรม เวชยชัยรัฐมนตรีมหาดไทย
ตอนนี้คือข้างในตำแหน่งนี้ในเพื่อไทยไม่ค่อยมีตัวเต็งมาแย่ง
ไม่ค่อย
ถ้าแย่งก็คือจากพลังประชารัฐนี่แหละ
ครับ
ที่ต้องตัดสินใจที่พลังประชารัฐเขายึกยักไม่ร่วมแถลงเนี่ยก็บอกเพราะกระทรวงนี้แหละ
ก็
<laughs> เพราะ
แบ่งแบ่งให้ก็ได้แบ่งให้ก็ได้
อะ
แบ่งให้ก็ได้
แบ่งได้เหรอ
ไม่คุมไม่คุมตำรวจเห็นไหมล่ะแบ่งได้ คมนาคมประเสริฐจันทรรวงทองที่บอกว่าแย่งกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย
คุณสุยะนะ
อ่า
อ่าแล้วที่พวกพลังงานล่ะที่อยู่ในโผต่างๆอ่า
เนี่ย ปานปรี
ดรปานปรีน่าจะกระทรวงต่างกระทรวงต่างประเทศไหม
อ่าอยู่ในกลุ่มนะอยู่ในโผนะ
อ่าพวงเพชรจุลละเอียด
อันนี้เป็นเก้าอี้รัฐมนตรีอยู่ในโผ
อยู่ในโผ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์อยู่ในโผ
อยู่ในโผครับ
ส่วนจะลงอยู่ตำแหน่งไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ
เดี๋ยวมาลุ้น เนี่ยเขาลุ้นกันอีกคนหนึ่งหนูอิ่มสสอิ่ม
อ๋อของกทมหนึ่งเดียวเหรอ
เออกมหนึ่งเดียวเนี่ยเขาลุ้นกันอยู่ในขณะที่แคนดิเดตของภูมิใจไทย
มีใครบ้าง
นี่รัฐมนตรีเดิมนะ
ครับ
และโครงสร้างการบริหาร อนุทินชาญวีรกูลศักดิ์สยามชิดชอบทรงศักดิ์ทองศรีพิพัฒน์รัชกิจประการ ตอนนี้ชาดาโผล่เข้ามาแต่คุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ครับ
อาจจะต้องถอยครับ
ครับ
เพราะว่าด้วยเรื่องคำสั่งศาล
อืม
มันมีปัญหาว่าด้วยเรื่องเรื่องความเป็น รัฐมนตรีครับ
ครับ
ภูมิใจไทยน่ะสี่บวกสี่
<laughs> ก็ยืนยันตลอดนะ
อืมอย่ามาห้ามว่ากระทรวงเดิมนะว่าไม่โปร่งใสเพราะทำงานเนี่ย โปร่งใสใครมาพูดแบบนั้นไม่ถูกต้อง
คือภูมิใจไทยเขาเขาเขาพยายามบอกว่าต้องนั่งกระทรวงเดิมเพื่อสานต่อ
อ่า
แล้วแต่ใครจะมองยังไงนะฝั่งหนึ่งมองสานต่ออีกอีกฝั่งหนึ่งบอกเดี๋ยวสร้างอิทธิพล
อ่า ผมได้รับข้อมูลจากภูมิใจไทยบอกว่าสองสามวันเนี่ยรู้เรื่องครับ
สองสามวันใช่ไหม
สองสามวันจะรู้เรื่องครับ
ถ้าไม่รู้เรื่องล่ะ
ถ้าไม่รู้เรื่อง
<laughs> ไม่โหวต
เขาถือมติครับพูดแล้วทำครับ
<laughs> เออ
มาดูแคนดิเดตนายรัฐมนตรีของพลังประชารัฐครับนี่
พลังประชารัฐ อืม
ปอป๊อต
ครับ
พัชรวาทวงสุวรรณครับ
อืม
ธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
พรหมเผ่า ไผ่ลิก
สันติพร้อมพัฒน์ตรีนุชเทียนทอง
เทียนทองนฤมลภิญโญสินวัฒน์
กาไว้เลยและกายกาหนึ่งดูนายทหารหนึ่งคนผมกาไว้เลย
อดีตปลัดเหรอ นอนเนนเหรอ บอกไปเลยไหม
ไม่ต้องบอกแล้วขอบคุณที่เชียร์ นี่พปชร
อ้าวประประชาชาติ
แน่นอนครับประชาชาติชัดเจนมากครับไม่พ้นจาก พันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับ
ก็ลุ้นตอนนี้ลุ้นเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและตำแหน่งประธานรัฐสภาตำแหน่งประธานสภาของอาจารย์วันนอร์ไม่นับเป็นโควต้าใช่ไหม
ไม่แน่อาจจะไป
นับไหม
รัฐมนตรีช่วยก็ได้นะหรือว่าการก็ว่ากันไปแต่ว่าอย่างน้อยเป็นรัฐมนตรีแน่นอน
เหรอ อ่ะฝั่งของชาติไทยพัฒนาก็แน่นอนครับ
หัวหน้าพรรค
หัวหน้าพรรคจะได้กระทรวงเดิมไหมก็หวังกระทรวงเดิมนะเพื่อสานต่อ
อยากได้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
อืม
อยากได้กระทรวงท่องเที่ยวกีฬาถ้าพลาดพี่สาวเคยเป็น
ใช่ ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
รู้สึกเมื่อก่อนเอ่อเมื่อก่อนชาติไทยเคยนะ
หนูนาเคยเป็น ใช่
วีรศักดิ์ป่ะ
วิรศักดิ์คุณนั่นแหละเป็น
ไม่ใช่คนละวีรศักดิ์วีรศักดิ์โคโคป่ะ
เออแต่เขาบอกว่าถ้าพลาดพลั้งนะนะอาจจะไปนู่นเนี่ยอุตสาหกรรมนู่นน่ะ
เออก็ได้
เขาว่างั้นน่ะ
ก็ได้นะพี่ท็อปพี่ท็อปอุตสาหกรรมได้ไหม
คุณดูนะพี่ท็อปเป็นรัฐมนตรีที่คุณพ่อเคยเป็นมานะท่านบรรหารเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะ
เคยท่านมาหลายเคยนั่งคลังวะ
เคย
จะท็อปไปนั่งคลังแล้ว
แต่ต้องได้เสียงมากกว่านี้นะ
อ้าวไอ้นั้นไอ้นั้นก็คือประชาชาตินะแล้วก็ชาติไทยพัฒนามาพรรคที่แบบเสียงไม่เยอะแต่ว่าร้อนแรงเหมือนกันนะ
นี่
หลายก๊กเหมือนกันนะ
รวมไทยสร้างชาติครับ
ไทยสร้างชาติโอ้โห
พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเอาไงหัวหน้าพรรค
เออ สุพัฒนพงษ์
สุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเอาไง
เป็นยังไงโอ้ นี่ไง
เนี่ยอันนั้นสุชาติชมกลิ่นอันนั้นแล้วก็เอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาเนี่ยจะเอายังไงครับ
เออ ถูกต้องครับ
หัวหน้าเลขาต้องมีนะ
อืม
อ่า แล้วก็ตัวแทนจากบางกลุ่มบางคนก็ต้องมีนะแต่ตอนนี้พี่วีบอกว่าสายใต้เนี่ยก็ฟาดกันเองทั้งสองขั้วนะนะ
อ่า คือสายใต้เนี่ยเขามีสสอยู่เอ่อ
อ่า
สิบสี่ใช่ไหม
สิบสี่สิบสี่เสียงต้องได้ครับ
สิบสี่เสียงเนี่ย สิบสี่เสียงต้องได้เพียงแต่ว่าสิบสี่เสียงต้องได้เนี่ยแล้วได้ขั้วไหนเพราะมีอยู่สองขั้วใต้สองขั้วนะขั้วแรกเลยขั้วนี้ครับ
เออ
อาจารย์ไตรรงค์นำทีมครับ
อืม
อาจารย์ไตรรงค์นำทีมวิทยาแก้วภารไดย
อืม
ชุมพลกาญจนะ
อืม
ฝั่งนี้ในการหารือวันนี้
อืม
กับเพื่อไทยฝั่งนี้ต้องการดันสสชุมพลจากสุราษฎร์เนี่ยเป็นรัฐมนตรี
ชุมพลคุณชุมพลเนี่ยผ่านประสบการณ์มาอย่างยาวนานนะ
แต่ครั้งนี้ต้องบอกสุราษฎร์เนี่ย
เคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีมหาดไทยนะ
ในสิบสี่เนี่ยโคเป็นเป็นสสในกลุ่มของคุณชุมพลกาญจนะน่าจะสองคุณชุมพลกับลูก
อ่าอาวุโสเยอะนะ ครับ อ่า อ่า
อ่ะอันนี้ขั้วหนึ่งอีกขั้วหนึ่งนะขั้วนี้นะ หัวหน้าพรรคคุณพีรพันธ์
ผมว่าขั้วนี้ขึ้นตรงกับลุงตู่
เลขาธิการพรรคคุณขิง
เออ
นะเอกนัฏและนี่จากชุมพรส่งเข้าประกวด
เออ
ลูกหมี
ลูกหมี
ชุมพลจุลไสยเพราะสองขั้วนี้ต่างแบบระแวงซึ่งกันและกัน
อืม อืม
ก็กลัวอีกขั้วจะเสนอเพราะโควต้ามันจำกัดพี่โอ
นี่มันสายใต้หรือสายกปปส
ไม่ใต้แต่ดูแลไอ้กบสที่ดูใต้ด้วยไงเออนั่นแหละ
เออ กระทรวงคมนาคมคือหนึ่งในกระทรวงที่ตกลงกันไม่ได้ไม่นับตัวกระทรวงมหาดไทยไม่นับกระทรวงอื่นๆเพราะฉะนั้นเส้นทางของรัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำ เดินไปสู่โหมดเรื่องราวเดียวกัน จัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีพร้อมสับ เพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วหรือยัง ถ้ายัง ประเด็นนี้อาจจะเป็นปมใหญ่ที่ทำให้ใครหลายๆคน เดินไม่เป็นไปตามที่ฝันครับ
แน่นอนครับต้องแบ่งก่อนโหวต การโหวตยี่สิบสองถึงจะเกิดขึ้นนะครับ